เอาละครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับผมอ่าก็เป็นเกมที่หนึ่งที่เรียกว่าเกมจอมยุทธ์ภูตถังซานก็ไม่ผิดนะฮะ เพราะมันอันเดียวกันครับผมโอเค วันนี้มีกิจกรรมใหม่นะฮะก็คือกิจกรรมมรสุมสำนักถังนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ได้ของรางวัลอีกมากมายอีกเช่นเคย ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ยากนะฮะมีอ่าสามารถเอาเพื่อนมาช่วยได้แล้วก็เล่นด้วยตัวเองด้วยในระดับหนึ่งครับผม ก็โอเคนี่คือเป็นอ่าการรีวิวเบื้องต้น สำหรับกิจกรรมใหม่ๆนะจะมีทั้งด้านเนี่ยมีเพชรนะมีตั๋วจากกิจกรรมนะครับผม อ่ามีแหวนพวกเนี่ยถ้ามันดำๆมีแดงๆอย่างนี้ประมาณ ยี่สิบ เค สามสิบ เค ขึ้นไปนะฮะ แล้วมีเกาะสีทองอ่ะมีการปลดความไอ้พวกสายใยนะครับผม มีเศษ เอส อาร์ เป็นของอาวุธนะฮะไอ้เป็นพวกชุดเกราะนะครับผมแล้วก็มีแตง แล้วก็รวมไปถึงอ่าอาวุธของถังซานนะครับผม โอเคเราสามารถกดไปตรงนี้ได้ <coughs> นี่เลยก็ได้นะฮะ หรือเราจะ ทำการกดเข้าที่มรสุมถังไอ้สำนักถังตรงนี้ได้เลย มันเข้าได้สองที่นะครับผมโอเคกดเข้าไปเลย ก็จะมีอยู่สามโหมดให้เล่นในตอนนี้นะผม โหมดสุดท้ายจะเปิดในอีกอ่าวันที่เจ็ดนะฮะอ่า ก็น่าจะเป็นมันเมื่อลืนเนาะวันนี้วันที่สี่หรือเปล่าผมจำวันไม่ได้นะผมโอเค มาที่ฝึกยุทธสำนักถังอันแรกครับผมก็เป็นการ <coughs> เหมือนลงดันทั่วไปเลย เหมือนเป็นการลงดันในป่าชิงโตครับผมอ่าวันแรกที่ลงไปเนี่ยก็สู้กับหงหมานะฮะ ก็สู้แค่เฟสเดียวนะชนะป้าก็จบเลยได้ของรางวัลเลยครับผมก็ได้ตั๋วกับ กระดาษมาห้าสิบอัน วันต่อไปก็อ่าจะทำการเปิดตีห้าที่จะถึงครับผมก็คือพรุ่งนี้ก็ทำการเปิดวันต่อวันไปเลยมีอยู่ทั้งหมดห้าวันนะครับผมอ่า ก็อาวุธก็ตีของรางวัลก็ตามนี้ครับผมแหวนยี่สิบห้าปีกระดาษห้าสิบอันนี้ซามิน่าร้อยแปดสิบกับแหวนห้าสิบ ผมว่านี้ให้น้อยไปหน่อยนะมันจะให้สักสองสามร้อยนะผมก็สามสี่ร้อยนะ ไหนๆก็เป็นกิจกรรมละโอเคครับผม ช่างมันก็เป็นกระดาษอีกร้อยห้าสิบครับผมวันที่สี่นะกับห้าสิบก็เป็นรวมเป็นสองร้อยแล้ววันสุดท้ายครับผม ได้เพชรหกสิบหกไม่หกร้อยหกสิบหกครับผมกับ กระดาษห้าสิบใบนะฮะก็ทำการถอยมาดูอ่ากระดาษพวกนั้นฮะว่ากระดาษพวกที่เราได้มาเอามาทำอะไรมาดูในหออรชรครับผม อ่าแล้วก็มาดูในตัวแรกนะฮะเนี่ยฮะพวกหอไอ้พวกกระดาษอรชรสามารถนำมาแลกของพวกนี้ได้ครับผม <coughs> นี่คือ จำนวนที่เรามีตอนนี้นะฮะ ผมก็มีอยู่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผม ก็ ของบางชิ้นมันก็สามารถซื้อได้เลยไม่ต้องมีเงื่อนไขนะผมอย่างพวกข้างบนเนี่ยนะแต่บางชิ้นยังมีเงื่อนไขนะผมต้องอาจจะซื้อได้หลังจากที่ใช้กระดาษไปแล้วร้อยหนึ่ง ถึงจะทำการปลดล็อกพวกนี้ครับผมเพื่อให้ซื้อได้อ่า แล้วก็มาที่อันนี้ครับผมใช้ไปแล้วหกร้อยถึงสามารถปลดล็อกพวกนี้ได้ แล้วก็ พวกนี้ก็คือ ใช้ไปแล้ว อ่าสองพันห้าร้อยถึงเนี่ยเห็นไหมคือใช้ไปแล้วสองพันห้าร้อยกระดาษครับผมถึงจะสามารถซื้อพวกนี้ได้ ก็คือสมมุติคุณจะได้แตงร้านนี้มันเพิ่มพลังถึงอ่า สิบ เค บวกๆนะครับผม ก็คุณก็ต้องมีประมาณ สองพันห้าร้อย โอ้คือมีประมาณ ห้าพันสองร้อยแปดสิบแปด เลยนะครับผมอุ้ยเยอะกว่านั้นอีกนะฮะ คุณต้องมี ห้าพันห้าร้อย นะผม ห้าพันเจ็ดร้อย เลยแหละ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด แล้วผมต้องคิดเลขไม่ผิดนะ มีเกือบเกือบหกพันนะฮะถึงจะสามารถซื้อตัวนี้ได้ อ่า แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ากิจกรรมทั้งหมดเนี่ย ตอนเราเล่นไปจนถึงตอนนั้นแล้วอ่ะ มันจะได้เท่าไหร่ทั้งหมดนะครับผม แต่สิ่งที่ผมแนะนำให้ซื้อเลยคือแหวน สี่สิบเค นะฮะ แนะนำอย่าไปซื้อนะครับผม มันไม่ได้ปลด skill นะฮะ ซื้อ ห้าสิบ ดีกว่า ห้าสิบ มันปลดความสามารถครับผม สี่สิบ ใส่เอา มันได้แค่ status เพิ่มขึ้นหรือมั้ง ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ อ่า แล้วก็จะมีเนี่ย ทางนี้นะคุ้มๆนะผมเนี่ย ผู้ชุดเกราะเนี่ย มีคุ้มๆที่เขาบอกก็คือมีตัวซูม อ่า มี อ่า การสุ่มตัวละครนะผม อ่า สุ่ม เอส เอส อาร์ แล้วก็พวกชุดเกราะ สิบ เค นะผมเนี่ย สีทองทองเนี่ย เอส เอส อาร์ เนี่ยครับผม แล้วก็แหวน ห้าหมื่น ปี แตงร้านแล้วก็ตัวสุดคุ้มนี่ครับผม เนี่ยคือตัวที่ใครยังไม่มีถังซานนะผม ต้องมาซื้อตัวนี้ทันทีครับผม เพราะฉะนั้นใครมีถังซานไม่ต้องเสียใจครับผม คุณไม่ได้กิจกรรมนี้ให้ได้ครับผม เดี๋ยวคุณจะได้ถังซานเอง อ่า แต่ไม่รู้ว่าเราจะเสียหายไปเท่าไหร่ <coughs> ก็เขาต้องการที่ สองพันห้าร้อย ครับผม ก็เหมือนเดิมฮะ ราวๆ หกพัน ก็คือผมรู้สึกว่าสายฟรีเนี่ยไม่สามารถซื้อได้ทั้งหมดนี่ครับผม อ่า สายฟรีไม่สามารถซื้อได้ทั้งหมดนี่ คือคุณต้องเลือกสักอันครับผม แนะนำให้เก็บจนถึงวันช่วงท้ายๆนะผม แล้วดูว่า อ่า กระดาษอชรสุดที่เราแล้วได้ที่เท่าไหร่ แล้วจะเอามาแบ่งกัน มาแบ่งว่าต้อง ต้องใช้เท่าไหร่ครับผม อะไรประมาณนี้นะ ก็ในความรู้สึกผมนะฮะ ผมถ้าเป็นผมอ่ะ ผมก็จะซื้ออันนี้ให้หมดเลย สิบ ใบ แล้วก็ปลดล็อกมา มันจะอยู่ประมาณโซนนี้ผมโซน หนึ่งพัน นะฮะ แล้วก็อาจจะซื้อชุดเกราะสักอันหนึ่ง ไม่ก็อันนี้สักอันหนึ่งครับผม แล้วก็มาดูว่าผมจะสามารถซื้ออะไร แต่จริงๆมันเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้คำนวณแบบเต็มๆด้วยหรอก ว่ามันเป็นยังไงครับผม บางทีอาจจะซื้อได้ไม่หมดนะฮะ แล้วก็มีโปรโมชั่นการเติม ก็ผมก็ซื้อไปแล้วฮะ อันดูถูกๆนะผม สิบเก้า บาท สองกล่องนะผม เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งอัน แล้วก็ใช้เพชรซื้อแล้วแปดสิบนะครับผมเนี่ย ก็จะมีอันใหม่เสนอมาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นพวกนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับผม เก้าสิบเก้า เอง แล้วก็พวกนี้ อ่า เป็นได้ ได้ตั๋วเยอะขึ้น ก็ถ้าเป็นสายเติมก็จะง่ายหน่อย ก็จะ สูงขึ้นเยอะ อันนี้เราก็เข้าใจกันดีแล้วผมสายเติมนะฮะ ก็ใครเติมไปก็จัดไปเลยครับผม อ่า โอเคฮะ แล้วก็มีอันสุดท้ายครับผม ฝึกตัดสินใจนะฮะ อันนี้แนะนำเลยผมซีเรียสมากฮะ พยายามอย่าฝืนนะครับผม อย่าฝืน ผมเล่น อ่า ผมโดนคน ชวนไปเล่นมหานรกบ่อยนะฮะ ก็คือทีมเขานี่ตายหมดเลย แล้วผมอยู่สองคนแล้วผมก็คือผมกับ เออ ทาง ทางตัวผมกับ อ่า ตัวผมจะเหลืออีหลิวเออหลงกับทาง ถังซานอาวุธลับนะฮะ ยืนอยู่สองคนนะผม ซึ่งถ้าเกิดคุณไปเลือกคนที่ไม่ได้เก่งมาก เก่งจนแบกคุณได้อย่างนี้เนี่ย คุณก็จะอาจจะเสียไอ้แต้มไฟตัวนี้ไปได้เลย อ่า เห็นไหมแต้มไฟเนี่ย โอเค แล้วมาเข้าเรื่องกันแล้วผม แต้มไฟนี้ได้ยังไง อ่ะ แต้มไฟได้ยังไง มาอีกละ การใช้ stamina หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้มทุกๆครั้งผมจะทำให้ได้ อ่า ไฟมาหนึ่ง หนึ่งอันนะครับผม ก็สูงสุดมาหนึ่งได้ที่หกร้อยแต้มนะฮะ เอ้ย หก หกครั้งนะผม หกครั้งก็คืออ่าร้อยสี่สิบอ่าคูณไปหก แปดร้อยยี่สิบหรือแปดร้อยสี่สิบนะ อันนี้ประมาณนั้นครับผม ผมก็ ไม่ <coughs> ค่อยชัวร์นะฮะ โอเค ผมก็ประมาณแปดร้อยสี่สิบ ยี่สิบ ประมาณนี้ครับผมก็วันหนึ่งได้สูงสุดเท่านั้นฮะ ก็คนทั่วไปใช้ไม่ถึงครับผม แต่พวกที่เติม รายวันมาแล้วเก้าเก้าอะไรพวกนี้อาจจะถึงนะฮะ โอเค ก็แนะนำให้ลงแบบจับทีมท้าทายนะครับผม เพราะว่าถ้าลงเดี่ยวเนี่ย อ่าลงเดี่ยวอาจจะมั่นคงกว่าหน่อย เพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าทีมเราไหวเราสู้ได้นะฮะ เราผ่านแน่นอนอะไรแบบเงี้ย แต่ถ้าเกิดเรา ลงกับจับทีมท้าทายปั๊บ เราจะประหยัดทันทีเลยหนึ่งชิ้นนะครับผม ก็คือถ้าลงคนเดียวเสียสอง ลงกับคนอื่นเสียหนึ่งครับผม แต่ทีมมันให้ลงสามคนนะฮะ การจับทีมท้าทายก็คือเราจะไปได้แค่สองคน อ่า ทีมตรงข้ามไปอีกสอง แล้วก็ทีมอีกทีมหนึ่งไปอีกสอง ก็คือฝั่งละสองสอง สามคนนะฮะ ก็ถ้าเกิดเขาไม่เก่งมากแล้วเขาจัดคอมกันไม่ดีเนี่ย เทกระจาดตายแน่นอนครับผม ก็พยายามดูดูกันนะครับผม ขาดซับเอาซับลง ขาดอะไรก็เอาลงครับผม อันนี้ค่อนข้างซีเรียสนะฮะ ถ้าเกิด เล่นในผ่านแล้วมันเสียไปนี่คือเจ็บหนักเสียดายครับผม ร้อยสี่สิบ stamina เลยนะถึงจะได้มาหนึ่งอันเนี่ย ไม่ใช่เล่นนะครับผม บอกเลย โอเคครับผม กิจกรรมถังซานก็หมดไปเท่านี้ครับผม เป็นการรีวิวทั่วๆไปนะฮะ อ่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผม กดกระดิ่งเพื่อ อ่า รับแจ้งเตือนคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย